เร่งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ ล่าสุดนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ยืนยันเปิดเผยความคืบหน้าในการเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนารับเงิน2เด้ง และที่สำคัญทั้งเงินดิจิทัลวอลเล็ตรวมไปถึงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ซึ่งจะมีการจ่ายเงินเร็วที่สุดค่ะ ไม่ปลายเดือนธันวาคมนี้ก็ประมาณต้นเดือนมกราคม 2568 ยืนยันชัดเจนจากนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้า พี่น้องเกษตรกรชาวนารับเงินถึง2เด้ง สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชี กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ ชาวนาทั่วประเทศ 4.6 ล้านครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือล่าสุด ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทบทวนปุ๋ยคนละครึ่ง และมีการอนุมัติจากนบข.ก่อนหน้านี้ว่าเป็นไร่ละ 500 บาทไม่เกิน 20 ไร่นะคะ แต่ล่าสุดค่ะก็มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดในการรับสิทธิ์อยู่ที่ 10,000 บาทต่อครัวเรือน เพราะฉะนั้นทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาเกษตรกรรายย่อยที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรที่มีการขึ้นทะเบียนไว้ประมาณ 2 ไร่ 3 ไร่ 4 ไร่ ก็จะได้รับเต็มจำนวนไร่และ 1,000 บาทเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เรื่องของไร่ละ 1,000 บาทจะมีการนำเข้าที่ประชุม โดยทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ที่จะถึงนี้ล่าสุดนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศ 4.6 ล้านครัวเรือน และใครที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุใครที่เป็นหัวหน้าเกษตรกรหัวหน้าครัวเรือน เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรอายุ 60 ปีขึ้นไปนายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ออกมาแจ้งชัด พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับเงินถึง2เด้งแล้วใครบ้างที่ได้รับเงิน2เด้งเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะล่าสุด เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมานายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ขณะนี้ยังไม่ได้รับข้อสรุปว่าจะจ่ายเงินเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีการสรุปออกมาแล้วว่าจบอยู่ที่ไร่ละ 1,000 บาท ไม่เกิน 10 ไร่สูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาท ต่อครัวเรือนนั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วนของความแตกต่างรายละเอียดในการช่วยเหลือจะมีการนำเข้าในเรื่องของการของงบประมาณเพิ่มเติม การอนุมัติที่เหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่จะส่งต่อเข้าที่ประชุม จะมีการประชุมเกิดขึ้นในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 นี้ก็ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาสำหรับใครที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะก็จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือค่ะนอกจากนี้นะคะในส่วนของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยังได้ยืนยันนะคะว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับข้อสรุปว่าในส่วนของคณะกรรมการจะสรุปออกมาแบบไหนแต่ที่แน่ๆตามไทม์ไลน์เลยค่ะ 25 พฤศจิกายนนำเข้าที่ประชุมนบข.และส่วนของ 29 พฤศจิกายนเสนอต่อเข้าที่ครม.สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่หากอนุมัติก็จะมีการจ่ายเงินนะคะแล้วก็จะมีการใช้เงินในการจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะจากมาตรา 28 พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังโดยให้ทางธนาคารธกส.ออกเงินให้ก่อนจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาก่อนที่สำคัญวงเงินในครั้งนี้ประมาณ 40,000 ล้านบาทนั่นเองค่ะส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาบางท่านบางกลุ่มบางคนนะคะหัวหน้าครัวเรือนบางคนได้รับเงินถึง2เด้งค่ะเด้งแรกก็คือเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วที่แจ้งขึ้นทะเบียนไว้ กับกรมส่งเสริมการเกษตรเด้งที่2ก็คือเกษตรกรชาวนาที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปและลงทะเบียนไว้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตรวจสอบสถานะในการรับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแล้วอยู่ในขั้นตอนที่ 3 จะได้รับเงิน 10,000 บาทนะคะในเฟสที่ 3 นี้เลยถ้าหากท่านอายุ 60 ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นทั้งพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปได้รับเงิน 2 เด้งผ่านการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทแต่ข้อแม้คือต้องลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตรวจสอบสถานะลงทะเบียนเสร็จสิ้นเรียบร้อยอยู่ในขั้นตอนที่ 3 ค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไร่ละ 1,000 บาทของพี่น้องเกษตรกรชาวนาผ่านทะเบียนเกษตรกรหรือว่าหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกรนั่นเองค่ะที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปก็จะได้รับสิทธิ์ในการชดเชยไร่ละ 1,000 บาทด้วยเช่นกันขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับสิทธิ2เด้งค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ